สปอร์ตบาดใจหรูหราเต็มพิกัด
บอกเลยนะคะสำหรับคันนี้คนไหนพลาดต้องรออีกนานเลย นั่นก็คือ BMW 528i Sport ปี 2013 ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชม body ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มจากไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon เป็นแบบ LED มี Daytime Running Light มาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW เลย และที่พิเศษเลยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดเลยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในใต้ฝากระโปรงของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นเครื่อง Twin Power Turbo เป็นเบนซินนะคะ 2,000 cc 4สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 245 แรงม้าเลยค่ะ
มาดูกันต่อที่ body ด้านข้างนะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 ตัว body ของเขาเป็นทรงซีดานสปอร์ตหรูค่ะ และที่พิเศษเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบ Comfort Access นะคะ เพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้ ถ้าเราต้องการจะล็อกรถเราก็สัมผัสตรงมือจับเบาๆ นี้เลยค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ และถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถ เราก็เพียงแค่จับตรงมือจับนะคะ นี่เลย รถก็จะเปิดออกมาได้แบบสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ
ในส่วน body ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งความเว้าแบบนี้นะคะ มีเหลี่ยม มีความเป็นมนๆแบบนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงบอกเลยว่าเซ็กซี่สุดๆนั่นเองนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ของเขาก็จะเป็นแบบ LED ด้วย ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นกล้องมองภาพขณะถอยจอด เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย Parking Sensor อีก 4 จุดด้วยกัน ปลายท่อแบบสปอร์ตคู่แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ไม่ต้องแต่งเติมแล้วค่ะ แค่ขับก็เท่แล้ว ตอนนี้นะคะกิวก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารซีรีส์5เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขานี่คือแบบว่าดูเท่ดูสปอร์ตตามสไตล์ BMW เลยนะคะ นี่เลย โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะชมจากด้านหน้าของกิฟกันก่อนนะคะ ด้านหน้าของกิฟก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะหุ้มหนัง3ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ M Sport ตรงกลางตรงนี้ด้วย ด้านล่างตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ขึ้นลง 4 จังหวะแบบนี้ได้เลยนะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็มาพร้อมกับจอ iDrive แบบนี้เลยนะคะ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะคะ หรือว่าจะเล่นเพลงนะคะ เป็นมัลติมีเดีย radio telephone เชื่อมต่อ Navigator ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือเช็ค status ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ ปุ่มปรับง่ายค่ะ ค่อนข้างใหญ่ในเรื่องของแรงพัดลม แล้วก็สามารถปรับแยกโซนได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็มาพร้อมกับ trim สีเงินๆนะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตรงนี้จะเป็นปุ่ม iDrive นั่นเองนะคะ เป็นปุ่มทางลัดก็จะมี media radio เมนูให้กับเรานะคะ แล้วก็มี navigation ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็กด enter ตรงกลาง ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้8 speed G-Tronic นั่นเองนะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ ก็มีให้มา 4 โหมดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Plus Sport Comfort Eco Pro นั่นเองนะคะ สามารถเลือกการขับขี่ตามพื้นสภาพถนนที่เราไปได้เลยนะคะ เพิ่มความเร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เป็นสีมอคค่าที่แบบดูทรงคุณค่าสวยๆเดิมๆ ไม่มีแตกรายงาอย่างแน่นอน ตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ memory ได้ 2 ระดับด้วยกันนะคะ เวลาเราแบบขึ้นรถมา เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าต้องปรับใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถกด memory ได้เลย แล้วก็สิ่งที่กิฟชอบอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการนั่งของเขานี่คือนั่งสบาย เบาะปรับให้เหมาะกับสรีระของเราได้ดี ลดการเมื่อยล้า เวลาเราเดินทางไกลๆได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีปีกอกกระชับแบบนี้ให้ด้วยค่ะ จ้าเอ๋ก่อนที่เราจะขึ้นนะคะ เราก็จะมาชม item ข้างๆแผงประตูของเรานะคะ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นม่านบังแดดนั่นเองนะคะ สามารถปิดบังสายตาจากคนด้านนอกได้ด้วย ตำแหน่งตรงนี้ก็มีด้วยนะคะ นี่เลย ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าตรงนี้จะชำรุดฉีกขาด ไม่มีจ้า สภาพสมบูรณ์สุดๆ ถัดกันลงมานะคะ ก็มาพร้อมกับ trim สวยๆแบบนี้เลย เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น ข้อเสียของ BMW อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามือจับก็ชอบเหนียว คันนี้เหนียวไหม ไม่เหนียวค่ะ ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ นี่เลย นี่ยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีการเหนียวเพราะว่ายังไม่มีการเสื่อมสภาพนั่นเอง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งดูนะ อย่างนี้เลยจ้า โอ้โห บอกเลยว่านั่งสบายค่ะ พอลงมานี่ได้องศาที่ดีมากๆเลยนะคะ รองรับกับสรีระของเราได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าด้านหลังนี่จะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เขามีแอร์ตอนหลังให้กับเราด้วยอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ในตำแหน่งตรงกลางนะคะ ถ้าเราไม่มีผู้โดยสารนั่ง เราสามารถดึงออกมาได้จ้า ฟึบ นี้เลย โอ้โห ยังอยู่ใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับตำแหน่งนี้นะ นี่เลยจ้า ไว้ที่วางของได้ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับวางแก้ว ยังอยู่ในสภาพดีมากเลยนะคะพลาสติกหรือยางต่างๆยังพร้อมใช้งานนะคะยังไม่มีชำรุดฉีกขาดแต่อย่างใดปิดไปเลยจ้า นี่เลยแล้วก็บ้านใครนะคะถ้ามีเด็กเล็กนะคะเราสามารถยึดเบาะเด็กได้ด้วยมีให้2ตำแหน่งนะคะตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะมี ISOFIX ตรงนี้เพื่อรองรับให้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังเผื่อมีแสงแดดมาจะกระทบคนด้านในไหมไม่สามารถที่จะเล็ดลอดเข้ามาได้เยอะขนาดนั้นนะคะเพราะว่าด้านหลังของเรายังมีม่านนี้เลยจ้า มีม่านหลังให้ด้วยนะคะเพิ่มความสะดวกสบายบดบังสายตาจากคนด้านนอกแล้วก็แสงแดดได้ดีอีกด้วยค่ะ รถ BMW มาพร้อมระบบการควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่ระบบ DSC ใน BMW เป็นตัวช่วยในยามถนนลื่นหน้าฝนไม่ว่ารถจะพร้อมแค่ไหนความรื่นของถนนก็สามารถสร้างความลำบากให้กับคนขับได้เสมอแต่ด้วยระบบ DSC ระบบควบคุมการทรงตัวที่ติดมากับ BMW จะคอยช่วยให้การขับง่ายขึ้นด้วยการจับอาการของรถว่าจะเกิดการ Oversteer หรือ Understeer โดยระบบจะสั่งการส่งกำลังหรือเบรกไปยังล้อที่มีอาการลื่นเพื่อรักษาเสถียรภาพของรถให้มั่นคงตลอดเวลานั่นเองค่ะ
สุดยอดความสะดวกสบายกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย
มาพร้อมกับราคาสุดเร้าใจ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะมาแต่ตัวออกรถ0 บาทกันไปเลยสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนกับ BMW 528i ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ